สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วส่องสายฟ้าพารวย มื้อนี้ก็ โค้งสุดท้ายเนาะครับ มื้อดี ก็สิได้พาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายกับปู่ธุดงค์ งวดก่อนเพิ่นให้หยังก็
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ดว่าซั่น
สี่สองสี่เจ็ดนี่ล่ะ
สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ด
อืมประมาณนี้ล่ะ
งวดนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งนะครับนะก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำนี้ด้วยครับสองสายฟ้าพารวย ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
นี่ฝันว่าขอนสิแจ้งแล้วตีหันว่าเขาเอาข้าวสารมาให้รัชกาลที่สิบว่าซั่นเฮาว่าแค่นี้ล่ะตีห้าสิตีสี่ตีห้าอะไรเด้
ค่ะ เอาข้าวสารมาให้
เดี๋ยวมาศูนย์ด้วยนี่
เพื่อนข้าวสารดิ
อืม ศูนย์เดี๋ยวเนาะ
เอาว่าเขาเขาบอกเขาเขาผ่านผ่านผมมาบอกแบบว่าบอกที่เดียวเด้อ
ค่ะ
เขาเขาเอาข้าวสารมาให้รัชกาลที่สิบว่าซั่นว่าแค่นี้ล่ะ มันสิตีตีสี่ห้าสิบแปดแล้ว ที่เขาตีห้าแล้วนะเราเพื่อนก็ฝัน
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์
ฮะ
ห้าร้อยป่ะวะ
ก็ยังว่าร้อย
จักเดี๋ยว
ห้าศูนย์ห้าศูนย์นี่นะ
ห้าสิบ
อืม
ก็บ่ฮู้กัน
ห้าหนึ่งศูนย์บ่
ยังว่าหาหนึ่งศูนย์นะ เพราะว่ามันคิดว่านั่นล่ะร้อยห้าสิบนะ
อืม
ผม น่ะมักเก้าสี่ศูนย์กับห้าศูนย์เลย
อ่า
หวนนี้มักครับ
นั่นนะมันคือเรามากก็
รับตาลงมันยักมาเลยไหม
เอาก็แบบว่าเลขซุ้มอื่นเนี่ยมันไปเขาเลขเขาไปเลขก็ตีจากเลขก็ฟันไปเขา
แม่นครับ
เขากันเบิดเลย
เมียนอยู่คือตอนนั้นเขาบ่ต้องตีความฝันเสียของเขาดอก
บ่ได้ อ่ามาเลขน้ำมันก็ยังไปเจอความฝันอีกอ๋อ ก็เลย
ปวดหัวเลยสิ
บ่เอาซื้อตัวใดน้อยเอามันนี่ซะเนาะ
โค้ง โค้งสุดท้ายมา
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
มาหาปูแล้วโค้งสุดท้าย
อืม
อ่านั่นละ
เนาะ
นำหลอดว่า นั่นละนี่ละ
ตัวไหน
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ไอ้มีสองหนึ่งแล้วก็นำไปหลอด เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ดเขาก็บ่ขายสามเจ็ดเขาก็บ่ขายนะนำมันเจ็ดเจ็ด
ค่ะ เจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่ง
สิไงดีบ่ต้องกลับ
นะฮะ
อยากได้สามตัวแล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวน่ะ
ค่ะเจ็ดสามตัวเลย
อืม
นะฮะเนาะ
บ่ออกโดนเลยหรอ
แม่นแม่น
ไม่บ่แน่เด้อ
ตัวบนเนี่ยเนาะ
เพราะว่าซุมอื่นมันสินี่นะเขาส่งมาให้เบิ่งแล้วว่าเรียกตัวใดว่าซั่นก็ห่วยกันเบิดเว้ยอุ้ยสนอกเขา
โอ้กันไหลดิ
เขากับเลขอันนี้ของเฮาเบิดหั่นนะ
โอ้ยเลขมัน
กันไหลเลยล่ะ
กันคัก
ล่ะ
เขาก็ยกมือเขาก็ยกกระยาน
นั่นบ่เอากันเบิดเลยเนาะบ่บ่บ่รับเลยอ่ะ
แม่น
หกเจ็ดสามห้าเจ็ดแปดหกเก้าห้าห้าห้าศูนย์เจ็ดยังบ่ขายเห็นบ่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้ยไหล ค่ะ
หาศูนย์กันบ่ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ่ขาย
หาศูนย์กันจี
กันบ่ขาย
เลขแม่น้ำหนึ่งจุดถูกมันดิ
โอ้ยเรียก
แล้วบัดนี้ไอ้เลขซุ่มอีกสามตัวบัดนี้กับหกประตูบัดกระจายเครื่องเดียวหนึ่งบัดนี้เนี่ย
ห้าศูนย์เจ็ด อืม
สามตัวก็ได้มันก็เลยอันนี้เขาสมือเขาส่งมาให้เบิ่งว่า
ค่ะ
บ่ขายได้ซุ่มเนี่ยว่าซั่นโอ้ยเฮ็ดจังได๋นะ
สำหรับเลขคู่กับ
ไปเขากับเลข
เจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่งเนาะ
อืมไปเขากับเลขดังเขาเบิด
นั่นเดียวสี่ศูนย์กับหกเจ็ดนั่นมันจะบ่กันนะ
อืม
อืม
แค่จังหวะนะ
เต็มเมื่อเต็มมือพ่อยปล่อยบาทเดียวหาสี่ศูนย์เน้นๆนั่น
เต็มละ
โอ้ยก็เจ้าซื้อเบิดอยู่บ้านน่ะนะมาใส่ประมาณสี่โมงห้าโมงก็เลยเอาปล่อยคลิปพอดีช่วงหันพอดีก็เจ้าซื้อไม่ได้ซื้อแต่หนูซื้อไปแล้ว ก็ปล่อยคลิปสำคัญแล้วอยู่บ้านแตกแซวรถ
อืม จังว่านะเพราะว่าเนี่ย
กันเบิด บอนกันได้เต็มเบิดทุกเจ้าเรียกตัวนี้
อืม ไอ้ไอ้ใครอยู่เป็นเต็มเลยว่าประกาศเดี๋ยวที่เป็นไอเดีย
แม่นไปปล่อยให้เจ้าวังสี่โมงห้าโมงแล้วปล่อยลงคลิป
นี่ละน้ำมันไปบ่ได้บ่ได้ดอก
เนาะเจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่งแล้วปูเนาะ
น้ำด้วย อ่า
เนียนๆ
เดียวสองหนึ่งเนี่ยนี่ละพ่อ
อืมหรือปูธุดงค์เนาะวันนี้มีมือเศร้านี่ล่ะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
ตีห้า
อืม อัดมื้อเช้าแล้วตีหาเพิ่นว่าเขาเอาข้าวสารไปราชการที่สิบว่าซั่น
ตีห้า
อ่า
หาหนึ่งศูนย์รอด
เท่านี้ล่ะ
อืมแม่นอยู่
อืม
เอา หาหนึ่งศูนย์เนี่ยผมมา
ก็จังว่าเนาะเอามาเนี่ยเด้อพอมื้อเช้าในบัดครับเขาเอาเอ็มร้อยใส่บาตร
เนาะ
<laughs> ที่ไปขวดหนึ่งบัด
<laughs> เอ็มร้อยที่
นี่คิดว่าว่า
ร้อยห้าสิบแล้วเนาะ
อืมได้สิร้อยห้าสิบบ่บัดที่ว่าเจ็ดเจ็ดนี่คือว่าพระเพิ่นมาสององค์มาบิณฑบาตหน้าบัดมันพระน้อยเป็นเป็นอาจารย์เบิดแม่นบ่อาจารย์มานำเจ็ดบัดนี่พระมาสามองค์สามกับเพิ่นเรียกว่าเรียกว่าเจ็ดเจ็ดเรียกว่าสามเจ็ดนะก็ถ้าว่าตีเป็นสามเจ็ดนี่
ค่ะ
มันบ่ขายสามเจ็ดเจ็ดสามก็บ่ขายมันก็เรียกว่าเอาเจ็ดสามตัวเลยนะ เบิ่นเจ็ดนะ
อืมแต่สองเจ็ดนั่นเด้
เออ สองเจ็ดก็สร้างมันสองเจ็ดก็
มันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วมันก็ต้องเจ็ดเจ็ดนะ
อ๋อ มา
อ่า
เอา
คือเรียกว่าเอาเจ็ดเจ็ดที่มาตัวที่มาของเจ็ดเจ็ดนี่นะ
เจ็ดเจ็ด เน้นๆเลยเจ็ดเจ็ดนะฮะเนาะ
อ่า บ่แม่นฝันอันนี้ที่เจ็ดเจ็ดตีจากนี่ว่าเที่ยวก่อนกับมันสิมาลอยหลังเพราะว่าเที่ยวก่อนบอกว่าไอ้บอกสิบสองมันออกสี่หาเนาะ
ค่ะ
มันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้มันออกเจ็ดสองบัดแต่ว่าคือเที่ยวก่อนบอกว่าบอกไปสี่หามันออกสิบสี่มันมาออกงวดนี้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่งวดนี้บอกว่างวดบางท่านบางบอกว่าสิบสอง
ค่ะ
มันมาออกไอ้สี่หา
อืม
บัดมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้สิบสองอะนะ
ค่ะ
สิบสองสองหนึ่งว่าซั่น
เมื่อก่อนปู่ให้ตัวใดก่อน
ฮะ
เมื่อก่อนปู่ให้ตัวใดก่อน
สองสี่เจ็ดกับสิบสองตัว
สองสี่เจ็ดกับสิบสอง
กับอ่ากับ หก หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
สี่ห้าหกอะ
อืม
ว่าเดี๋ยวก่อน
เออเขาสองเจ็ดเนาะสองสี่เจ็ดเนาะ
เนี่ยเขาเรียกสำคัญว่าเอาจับใส่บ่ถือมันซื่อๆนะเรียกกับเพราะว่าหลายเลขหาตัว
ค่ะ
เรียกกับบ่ได้เนาะเรียกปูเนาะ
บนล่างแค่นั้น จับขึ้นไปใส่กันเอาจังซี่
บ่ได้มั่วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้บัดมันนี่หลายดอกบัดน้ำนี่ละ
เนาะ
น้ำมันนี่ละ
ค่ะ
มีเจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยห้าสิบนี่ละ <laughs> ฟันมือเศร้านี่ละ
ค่ะฟันมือเศร้านี้เนาะ
หนึ่งศูนย์นี่ละเอาหนึ่งศูนย์นี่ละก็ต้องเลยห้าสิบเราเอาหนึ่งศูนย์นี่ละ
อืม
เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ
อืม
ใส่สติวิจารณญาณในการรับชมเนาะบ่ได้ซักส่วนเนาะครับเนาะ
เออเออเออสันรอดอืม
บ่ได้ซักส่วนเหตุการพนันเนาะ
อืม
ซอยรัฐบาลครับพุ่นละลอตเตอรี่พุ่น
มันก็ว่าไปตามความฝันนะช่วงนี้ก็ได้
เอ้า
แม่นอยู่
ถามฝันเนาะ
ไผบอกผู้เฒ่าผ้าฝันเนาะสิมาโทษตัวเฮาบ่ได้เลยเนาะ
อืม
โอ้ยผู้เฒ่าผ้าฝัน
เอาเอาไปตามความฝันได้เขาบ่ได้บอกไปสิแล้ว
ค่ะแม่นอยู่
เอาฝันมาจังซี่เนาะ
โอ้ย
เขาก็ถามความฝันแล้วก็มาบอกสู่กันฟัง
อืม
เนาะ
มาตีเป็นโตบานี้
บ่ได้รับรองว่าห่วยออกตัวนี้ได้เขาบ่ได้รับประกันไว้เนาะ
เอา
แม่นค่ะแม่น
อ่าตัวเนี้ย
กองสลากบ่กองสลากบ่ล่มมันมาสิเศร้าฝันคนไทย
ไม่มีใครรับประกันเนาะ
ฝันอยู่นั่นแหละ
อืม
จังไหนว่ามีกล่องสลากยังฝันอยู่
แม่นครับ
แม่นอยู่ค่ะ เนาะเอาแสดงว่าเลขสรุปแล้วเลขปู่ก็ให้เจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่งเนาะ
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
งวดก่อนเพิ่นก็ให้ สี่สองสี่เจ็ดนะคะวันนี้ก็มาตามเป็นโค้งสุดท้ายกัน เน้นๆโค้งสุดท้ายให้กับปู่เนาะ
นั่นแหละเน้นๆไปเลยล่ะ
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งสอง
นั่นแหละ
ค่ะ
มาหลายตัวหรอกกันสามตัว
ค่ะ
ครับ
สามลุม
กับหนึ่งหาศูนย์ หาหนึ่งศูนย์
หนึ่งหาศูนย์ก็ได้จากเขาเอาเอ็มลอยใส่บาทให้นะมันสองได้ตีง่าย
ค่ะ อืม
ๆร้อยห้าสิบกัน
ค่ะ
อืม นี่ทีนี้เท่านี้ละเว้ย
ค่ะ
เราต้องซื้อหลายดอกมันนี่
พอเป็นแนวทางเนาะ
ครับ พอได้รุ่นพอได้นั่นแหละเดือนละ
พิจารณา
ว่า
เดือนละสองเทียเนาะ
เลขซุ่มนี่นี่ ต้องเขียนไว้ซุ่มนั้นมันบ่มันบ่ฝันเกี่ยวได้ไหม
มันบ่ผันเกี่ยวเล่นบ่ปู
แสดงว่ามันบ่มีตัวนั้น
เนี่ยไอ้
ครับ
ต้องผมต้องกี่ใบนะ
แสดงว่ามันบ่มีแล้วผมว่าคันบ่ฝันกว่า
มันบ่ มันบ่เกี่ยวเลยเนี่ยไอ้เสื้อมันเยอะ
เสียงไว้ติ
มันบ่มันบ่อันนี้เลยนะ
นอนเสียงยังบ่มีติปูนี่
เออมันบ่มีเลย
มันบ่มีผมว่านี่นี่
มันบ่มีนะแต่มันก็ไปเขากับเลขกันเขาเสีย
อืม อันนี้ที่ให้ที่แรก
นี่แหละ
นี่เด้ตัวมันที่มีนี่ นี่ นี่รถนี่
นั่นแหละ มันจะมีเหลือแต่แค่นี้ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ครับ
แปดตัว
นี่แหละผมว่าตัวนี้แหละ
เนี่ยตัวเดียวกันมันก็แค่ว่ามัน
แน่นอนเลยเลยนี่แหละ
อันนี้มันซ้ำกันซื้อ อันนี้มันก็สองตัวอันนี้ก็สองตัวใช่ไหมก็หนึ่งสองห้าห้าอันนี้ก็สี่สี่อันนี้ก็หนึ่งกับศูนย์นี่เด้อเจ็ด
อืม ค่ะ
นี่เด้อเห็นไหมนี่ศูนย์อันนี้สามตัวก็ห้าหนึ่งศูนย์ อืม
ค่ะ
นี่เด้อเด้
สี่ศูนย์เจ็ด
เริ่มมักอะไรมันเจ็ดเจ็ดก็นี่เด้อ สิบเจ็ดสิบสอง
อืม
อืม
การได้เน้นก็คือเจ็ดเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขปู่ธุดงค์ นะคะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้าย
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ก็ต้องอะไรหรอก เนียนๆไปรถ
บริแนะนำให้เลขตามท่านนะคะเนาะ
มันสิถือกไว้สั่น
ก็คือให้ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยมันก็ถือกหรอกนะมันสิถือก
ม่วนให้จักบาทนะปูวงนี่เม่นรถ
ฮะเอ้า เอามันสิถือกเนาะ
ครับ
ค่ะ
นำไปรอดเนี่ย นี่ละตัวที่หนึ่ง
โยงเต็มรถ
เขียนเขียนเลยกูเขียนเลย
อื
อืม
มอ่า เนี่ย น้ำสามตัวเจ็ดละ นี่ละ ตาเบา
เน้นเน้นโค้งสุดท้ายเนาะ
เน้น
อืม
อืม
สรุป ปูธุดงค์เนาะครับงวดนี้สิบหก
จักเน้นแนวใดล่ะบ่ได้
มิถุนา สองห้าหกสี่ห้องงวดนี้
<laughs> เน้นเลขก็ซื้อบ่ได้ว่าเน้นถูกหรือบ่ถูกเด้อ
อืม ศูนย์กับ
เบิ่งเป็น
<laughs> เน้น
ศูนย์
แนวทางเนาะครับ
ซื่อ
อันนี้ก็เอาเป็นพิจารณาเอาแล้วเนาะเน้นๆเพิ่นนั่นล่ะสรุป
สูตร
ของ
ตาม
สำนัก
ตามความฝัน
สงฆ์ นะฮะ กับมันเขากับหาตาให้แนวทางทุกแนวทางเนี่ยเพื่อว่าจะได้บ่พลาดเนาะ กับนี่ ใส่พิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเนาะ ก็คือใส่สติ
เบิ่ง เบิ่งให้มีเบิ่งให้มีสติ
ให้มากแล้วก็ ภายในห้องกับบริวารสร้างส่วนแห่งการพนันเด็กก็คือแบบ
ซอยรัฐบาลมันพุ่นละ
อืมอุดหนุนรัฐบาลเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อยากมันสิมาอาจสิมาแบบใดหั้นนะผู้
เนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลา ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำด้วยครับสองสายฟ้าพารวย ของสุดท้ายนะครับขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณครับ